บายดีพี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องเนาะอ่าละเด้อตอนนี้ ได้เริ่มแล้วเริ่มเริ่มบรรเลงแล้วจ้ะพี่น้องมีหยังแน่ที่หนุ่ยเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้คือแบบบ่ได้ผัดเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือหนุ่ยสิเฮ็ดแบบว่า ไอ้นี่ใส่กระทะไว้เลยเพราะว่านึ่งอย่างเดียวคือสิบ่ทันดอกพี่น้องเพราะว่าน้องน้อยต้องได้นอนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็มีหนึ่งเนาะจ้ะโอ้ อันนี้อันนี้คือหนึ่งเห็ดแครอทเด้อพี่น้อง หรือเห็ดหาดบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเห็ดแครอทอย่างเลิศอย่างงามเลยจ้ะพี่น้องอันนี้หนึ่งเอาไว้กินไว้ตำไว้ป่นไว้แจ่วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปกินกับแจ่วบักกอกกินกับข้าวเหนียว ส่วนอันนี้ดอกนมมันหน่อยก็สิได้เฮ็ดจังซี่เนาะไปเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เนี่ย ส่วนคิวที่ตามมาก็สิหนึ่งเห็ดกอนี่ต่อนะจ๊ะพี่น้อง ออกจากเห็ดกอแล้วก็ หน่อยก็สิมาต่อด้วย หนึ่งจากเห็ดกอแล้วหน่อยก็สิได้มาต่อด้วยไอ้ เห็ดบักนาวเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดบักนาว หม้ออันหนึ่งหม้อนี่แล้วก็มาหนึ่งหม้อนี่เนาะจ้ะ แล้วจากหันก็สิได้มาหนึ่งเห็ดเฒ่าแล้วก็จังสิได้มาหนึ่งเห็ดผึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งนี่อันสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยของแซ่บนี่ตบท้ายเนาะจ้ะพี่น้อง หน่วยก็สิเฮ็ดกินจักหม้ออยู่ดอกนี่ คือสิหวานแท้เนาะโอ้ยแกงคือสิแซ่บพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ไปหาลางเทื่อก็บ่แม่นว่าเฮาสิได้ตลอดเด้พี่น้อง อันนี้จานอลูมิเนียมเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอยู่สุนดอนอยู่ไอ้ใกล้กับอันติดกับโรงงานอลูมิเนียมอันนี้มีไอ้หน้าบูเอาให้หมายถึงว่าเพื่อนบ้านเอาให้นั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในฮีโดรอลูมิเนียมนะจ๊ะพี่น้องเพิ่นก็เลยได้อ่าให้หนุ่ยมาหนุ่ยย้ายไปไสหนุ่ยอยู่ไสหนุ่ยก็เอาไปนำอันนี้เพราะว่าใช้ดีมากๆเลยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะถาดนี่เพราะว่าเอ่อ เว้าง่ายๆคือเกือบสองกระตาเห็ดก็ ใส่ได้นี่ใหญ่แท้ได้นี่พี่น้องได้เบิ่งในอันเบิ่งในภาพคือบ่ใหญ่เด้อนี่พี่น้องแต่ที่จริงใหญ่มากนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นั่นแหละอันนี้คือสิเป็นอันตบท้ายของหนุ่ยเนาะจ๊ะก็สิตามมาด้วยเอ่อขัวเห็ดพริกอ่าแล้วหนุ่ยก็สิมาเอ่อขัวเห็ดอันนี้ไว้ ผัดกะเพราเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้มาตบท้ายด้วยอ่าในตะกร้านี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละที่เหลือเนาะจ้ะที่จะท่านได้เฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยหามาแล้วหามาแล้วก็ต้องได้มาล้างมาต้มมาแกงมานึ่งไว้เนาะจ้ะถนอมอาหารไว้กินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขันฮอดหน้าหนาวมาแล้วเอ่อหน้าร้อนเบิดไป ก็สิหิวแล้วตอนนี้ก็ ถามว่าอันพอกินได้อยู่บ่กินได้แซ่บอยู่แต่ว่าหาก อ่าสู่หน้าหนาวบ่ได้หน้าหนาวนี่รู้สึกว่าอยากสดร้อนๆเนาะจ้ะแกงเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะพี่น้องร้อนๆสดร้อนๆเนาะจ้ะมามีเมื่อยเนาะจ้ะพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็เลิศส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้องหาหยังแซ่บ คือของแซ่บอีสานบ้านเฮาบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ต่อให้เอาพิซซ่ามาหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์มาแลกก็คือสิเลี่ยนๆอยู่จ้ะพี่น้องก็กินได้อยู่แต่กินได้บ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องสู้อาหารอีสานบ้านเฮาของแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆกินยามใดแซ่บยามนั้นเนาะจ้ะของแซ่บอีสานบ้านนาเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ้าวน้ำเริ่มแห้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดีๆเด้อจ้าเริ่มแล้วเนาะจ้าเริ่มถึงความจริงแล้วเด้อเตาเก่าเด้อจ้ะพี่น้องหน่อยสิได้เตรียมอันหนุ่ยมีอันอันใดหนุ่ยก็ใส่อันอันนั้นไปซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องแต่ถามว่าเก่าอยู่บ่ยุคใดเก่าอยู่จ้ะแต่ว่ามันก็ยังใส่ได้อยู่บ่ทันได้เปลี่ยนเนาะจ้ะพี่น้องใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหลายอันพันอย่างเนาะจ้ะในมือในไม้นั่นล่ะเออเปิดเบิ่งอีกก่อนเด้อโอ้ยยุบแล้วพี่น้องโอ้อายขึ้นพวดๆพี่น้องเห็นบ่ปัดโธ่ยุบลงแล้วตัวนี้โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจักหน่อยหนุ่ยสิได้ซิกเปลี่ยนข้างมันนะล้วนอันนี้ก่อนให้น้ำมันแห้งนะจ๊ะพี่น้องเบิ่งเอานี่แหละนี่อันนี้อันนี้หลังจากเราเฮ็ดแบบนี้ไว้เอาออกมาเฮ็ดให้มันเย็นซะก่อนเนาะจ๊ะพี่น้องอันนี้เป็นหยังน้ำเพิ่นคือออกหลายหนุ่ยล้างแล้วปกติเห็ดน่ะมีน้ำหลายอยู่แล้วพี่น้องหนุ่ยทิ่มเกลือลงโรยเกลือหน้ามันซะก่อนเนาะพัดน้ำเกลือนี่สิดึงสิดูดเอาน้ำเห็ดหรือน้ำคืนน้ำขมออกให้สิมีแต่ความหวานเอาไว้ในเห็ดให้เรากินนั่นเองนะจ๊ะพี่น้องบ่ต้องใส่หลายใส่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพื่อความแซ่บนะจ๊ะพี่น้องนี่แหละก็สิประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะอืมจักหน่อยหน่อยก็สิได้ขัวจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องให้น้ำมันแห้งลงจักหน่อยแล้วก็หน่อยก็สิพอแล้วเนี่ยอันนี้คือดอกหนุ่มมันเด้อพี่น้องอ่าดอกเถามันก็สาวธาตุได้แกงไปแล้วนะจ๊ะเอ้ยได้หนึ่งไปแล้วโอ้ขอโทษขออภัยสมองบ่ไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวอันบ่แน่มื้ออื่นหนุ่ยก็สิได้ไปอันเก็บอันเก็บเห็ดบักพริกไทยเนาะจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดข่าค่ะเป็นบ้านเฮาก็เห็ดข่าโอ้ปูมแล้วพี่น้องเอ้ยผ่อนไฟก่อนเด้อบ่ไหวเด้เนี่ยอ่ะผ่อนไฟเพิ่นก่อนปูมมากมากเนาะจ้ะพี่น้องเปิดวิบก่อนเด้อเอ้ยเริ่มแห้งแล้วน้ำข่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอืมหนุ่ยก็สิได้ให้พี่น้องได้เบิ่งพอเซาขึ้นฮอดบ้านเฮาก็สิมีหนึ่งเห็ดขัวเห็ดเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็จะมาปิดคลิปในภาพเห็ดสวยๆโอ้ยลูกก็ได้อืมอีแกอีแกมา มายกมาลกภาพสวยๆอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะหน่วยก็สิได้อ่าปิดคลิปอ่ อย่าลืมนะเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวธาตุพนมเพื่อเป็นกำลังใจนะนะพี่น้องเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนสุขภาพแข็งแรงพนามัยทุกคู่สุขคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะในนี่แหละ นี่แหละผิดหวังอย่างแฮงนอนตะแคงร้องไห้สำหรับปีนี้เนาะจ้ะโควิดเฮ็ดเส้นเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อตั๋วไว้พ่อแม่ลูกว่าสิไปเยี่ยมพ่อใหญ่เนาะจ้ะให้ ให้พ่อใหญ่อั่นผูกแขนหลานชายสุดท้ายแล้วบ่ได้เมือเพราะว่าพิษโควิดเฮ็ดเส้นเนาะจ้ะพี่น้องต้องยกเลิก ทุกอัน ทุกตั๋วได้คือเงินคืนมาครึ่งหนึ่งเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้เบิดเนาะจ้ะพี่น้องแต่ก็ได้มาอยู่ก็ถือว่าอ่า ถือว่าบ่ได้หยังเนาะเลยซะเนาะพี่น้องเนาะได้ครึ่งหนึ่งก็ยังว่ายังยังใครกว่าอันที่เราบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละ มื้อนี้ภูมิใจสุดๆสะดุด ดีเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยัง ได้อาหารการอยู่การกิน เอามาถนอมอาหารเอาไว้ เพื่อ winter เพื่อหน้าหนาวเราสิได้มีอาหาร
กองกอง
สำรองหนุ่ยสิเว้าสู่ฟังเด้ออันนี้ฝรั่งเพิ่นอั่น น้องเดนิสวาสุสเนน อ่า หนุ่ยสิเล่าสู่ฟังเด้อฝรั่งเพิ่นเฮ็ดตากแห้งหนุ่ยบ่รู้ว่าถึงขีดหรือบ่เนาะจ้ะพี่น้องที่ว่าอบแห้งแล้วน่ะ หนุ่ยจำได้มีอยู่ปีหนึ่งหนุ่ยบ่ได้ไปเก็บมาเนาะจ้ะเห็ดหนุ่ยบ่มีเนาะ อ่าบ่มีพอได้กินเว้าง่ายๆ อ่าแกงก็น้อยๆหนึ่งพอได้ส่ำใดเนี่ยสิบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ปีนั้นลูกสาวหนุ่ยปีใหม่ปีที่แล้วนะหนุ่ยจำได้อยู่ เพิ่นหนุ่ยสิคิดอยู่ปะได้อยู่บ่ขีดประมาณขีดเนี่ยแหละที่อบแห้งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นตากแห้งในถุงขายตามร้านทั่วไปเรมาเท่าซ่อนหรืออยู่คูปอเมริกาหรือสิอยู่บนพีชก็แล้วแต่เพิ่นแขวนไว้ในตามอาหารแห้งพวกปลาแห้งเนื้อแห้งเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสิรวมกันเนาะจ้ะพี่น้อง ปีใหม่ลูกสาวก็เลยอยากกินแบบว่า อ่าใส่เนื้อเนื้อเห็ดเผิ่งหวานใส่กับเนื้อกวางหรือเนื้อเก้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหนุ่ยก็เลยได้ไปซื้อห่อหนึ่งส่ำฝ่ามือน่ะพี่น้องฮอดขีดหรือบุนางก็บ่รู้ดอกเนาะจ้ะ อันซื้อมาน่ะเจ็ดสิบห้าโคนเจ็ดสิบแปดหรือเจ็ดสิบห้าจำบ่ได้ประมาณเนี่ยเจ็ดสิบเกือบแปดสิบโคนเนาะจ้ะ <laughs> อย่าลืมนะจ๊ะเงินโคนนะจ๊ะพี่น้องตีเป็นเงินบาทเกือบสามสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยได้พี่น้องเอ้ย สิว่าสุพังนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
เสีย
เนี่ย แพงสุดๆเลยโอ้ยไปหาเก็บเอาเซาซื้อแล้วลาบเคล็ดลาบแล้วบ่ไปซื้ออีกจักเทื่อบาทเนี่ยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเอาละ เว้ามอยลอยลองแฮงเว้าหลายไฟไหม้ป่าเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมต่างแดนให้น้องเดนิสติดตามพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้สาวอีสานในต่างแดนนะเด้อจ้า สำบายดีค่ะสำบายดี บ๊ายบาย